ครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับ ยินดีเข้าสู่ช่องบ่าวแหลมพารวยครับผมครับ สำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะ จะพาพี่น้องครับผมไปตามหวยลาวพัฒนาครับผมของพ่อบ้านสวน กลับมากันแบบด่วนๆ เลยเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับพี่น้อง FC ครับผมทั้งช่องที่กำลังรอคอยตัวเลขแนวทางของพ่อเพิ่นครับผม ต้องขอกราบประทานอภัยเนาะพี่น้องครับที่ลงช้าครับผม ครับ สำหรับงวดหน้าเนาะครับเนาะ ครับ บ่าวแหลมจะลงให้เร็วกว่านี้ครับ ของพ่อบ้านสวน ครับ สำหรับแนวทางครับผมในงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ ครับ กะหลุดไปครับพี่น้อง เลขออกครับผม ถือว่ากลับมาสูงเนาะครับเนาะ ครับ บนออก 989 ครับผม ล่างออก 99 ครับ อ่ะ พี่น้อง FC ครับผม ครับ ท่านใดโชคหมานเนาะครับเนาะ ในงวดที่ผ่านมาครับผม ครับ บ่าวแหลมก็ขอแสดงความดีใจนำครับ ส่วนแนวทางที่บ่าวแหลมนำมาลงให้พี่น้อง FC ครับผม ก็หลุดไปครับพี่น้องครับ แต่ก็ตามกันต่อเนาะครับเนาะ ครับ หวยลาวพัฒนาครับผมของพ่อบ้านสวนครับผม สถิติเดินดีครับพี่น้องครับ โดยเฉพาะเนาะครับเนาะ ตัวเด่นตัวเน้นของเพิ่นครับผม ครับ ถือว่าครับ เดินดีเลยแหละครับผม มาแบบตัวเด่นๆ เลยแหละ อ่ะ งวดนี้ครับผม ครับ ฝากพี่น้อง FC กันทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ ครับ ที่เข้ามากันแล้วครับผม อย่าลืมกดติดตาม ท่านใดเพิ่งเข้ามาบ่ทันกดติดตามเนาะครับเนาะ ครับ กะบ่ควรพลาดครับผม กับคลิปตัวเลขแนวทางครับผม ลาวพัฒนาครับผม ครับ ครับ สำหรับแนวทางครับผม พ่อบ้านสวนครับ อ่ะ เบิ่งกันเนาะครับเนาะ ครับ จะมีตัวใดกันบ้างครับผม หาครับ สำหรับลาวพัฒนาครับผม ครับ มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ วันศุกร์ที่ 27 เดือนธันวาคม ครับ ลาวพัฒนาครับผม มื้อนี้บ่าวแหลมจะพาพี่น้องครับผมไปติดตามเนาะครับเนาะ ตัวเลขแนวทางครับผมของพ่อบ้านสวน ครับ สำหรับครับผมเลขวิ่งครับผม สายวิ่งรูดครับผม ไปเบิ่งในส่วนของเลขวิ่งกันก่อนเนาะครับเนาะ บนล่างวิ่งรูด 9 กับ 1 ครับ ระหว่าง 9 กับ 1 นี่ครับผม ครับ พ่อเพิ่นเด่นมาให้เนาะครับเนาะ ครับ เด่น 1 รอง 9 ครับ สำหรับตัวรองก็ลองพิจารณากันเบิ่งครับผม สำหรับตัวเด่นไปเบิ่งจับคู่กันครับพี่น้อง ครับ สำหรับเลขจับคู่ครับผม ครับ มี 14 16 17 18 91 93 94 98 ครับผม ครับ ไปเบิ่งตัวเด่นของพ่อเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับ พ่อเพิ่นเด่นมาให้ครับผม ครับ เพียงสามหางครับพี่น้อง ครับ 16 17 93 ครับผม ครับ ระมัดระวังนะครับเนาะ ครับ นี่คือตัวเด่นครับผม ครับ ตัวเด่นของพ่อเพิ่นเนาะครับเนาะ ขออนุญาตไฮไลท์ก่อนเลยพี่น้อง ครับ สำหรับตัวรองครับพี่น้องครับ พี่น้องก็บ่ควรพลาดกันเนาะครับเนาะ ครับ ตัวเลขแนวทาง เอาฝากพี่น้องครับผม พิจารณาเนาะครับเนาะ ครับ บ่ว่าจะเป็นตัวเด่นหรือว่าตัวรองเนาะครับเนาะ ครับ พี่น้องกะครับผม นำไปเทียบเคียงครับผม ครับ ยังพอมีเวลาครับพี่น้องในการพิจารณาเนาะครับเนาะ ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาครับผม ครับ สำหรับพี่น้อง FC ครับผม ครับ ท่านใดเนาะครับเนาะ มักเลขสามตัวคือบ่าวแหลมครับพี่น้อง งวดนี้พ่อเพิ่นมีมาฝากสามหางครับพี่น้อง ไปเบิ่งกันครับผม สำหรับเลขสามตัว สามตัวจะมี 793 316 317 ถ้ามาสามตัวเนาะพี่น้องครับ ก็บ่เป็นตาพลาดครับผม เพราะว่าครับสถิติครับผม ตัวเลขของพ่อบ้านสวนเฮานี่ก็ครับ สามตัวเคยแตกครับพี่น้องครับ ดังนั้นเนาะครับเนาะ ครับ สามตัวนี่ครับผม สามหางที่พี่น้องเห็นอยู่ตอนนี้ครับ บ่อยากให้พลาดเนาะพี่น้องครับ ก็ขอบคุณขอบคุณครับผม สำหรับเจ้าของตัวเลขแนวทาง ลงช้าจักนิดนึงครับ พ่อมื้อนี้ครับผม ครับ ต้องขอกราบประทานอภัยครับ ไปถึงพี่น้อง FC กันนำ ผู้ก็ครับหาตัวเลขหาแนวทางกันเนาะครับเนาะ ครับ บ่าวแหลมกะนำมาลงให้แล้วครับผม ต้องขอกราบประทานอภัยลงช้าอีหลีพี่น้องครับ แต่ว่าก็ยังทันเวลากันเนาะครับเนาะ ครับ เพิ่นว่ามาช้าดีกว่าบ่มาครับพี่น้องครับ ดังนั้นกะครับผม งวดหน้าสิลงให้เร็วกว่านี้ครับ ครับ สำหรับตัวเลขครับผม ครับ เป็นเพียงแนวทางครับผม ฝากพี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนเนาะครับเนาะ ที่กำลังติดตามรับชมกันอยู่ โปรดใช้วิจารณญาณครับผม ในการติดตามในการรับชมครับผม ขอบคุณครับผม พ่อๆ แม่ๆ นะครับเนาะ ครับ คุณพี่ป้าน้าอาทุกคู่ทุกคนครับ ที่เข้ามาติดตาม เข้ามารับชมครับ สอดส่องเนาะครับเนาะ เบิ่งหวยลาวพัฒนาครับผม ครับ ขอให้พี่น้องครับผม มีความสุขกับการติดตามรับชมคลิปของทางช่องบ่าวแหลมพารวยครับผม ครับ ก่อนจากกันครับ ขอให้พี่น้องเนาะครับเนาะ โชคหมานร่ำรวย ที่สำคัญช่วงนี้เป็นช่วงครับเทศกาลเนาะครับเนาะ ขอให้พี่น้องเดินทางปลอดภัยครับ อันตรายก็อย่าให้มาแผ่วพานครับผม พี่น้องทุกคู่ทุกคนครับผม ครับ ขอให้เดินทางปลอดภัยครับผม ให้ปังๆ กับหวยลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับ คลิปนี้บ่าวแหลมขอลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม